ได้แล้วครับ มันมี
ไม่เราอยากให้ความรู้อยู่ดีอยากให้ความรู้อยู่ดี
เออ อ๋อโอเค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 
เอามามามานักวิชาการอยากให้ความรู้ก็ต้องฟังซะหน่อย
เอาประเด็นประเด็นคืออะไรไหนขอประเด็นชัดๆช้า
โอเค ทำไมเมื่อใส่เมนทอสลงในโค้กโค้กถึงพุ่งออกมาเป็นน้ำพุอ่ะ คือประเด็น
ๆโอเคเมื่อใส่เมนทอสลงในโค้กทำไมโค้กถึงพุ่งออกมาคำตอบคือ
อย่างขอแป๊บนึงขออธิบายก่อนอย่างแรกเนี่ยในเมนทอสเนี่ยมันคือเป็นเจลาตินและกัมอาราบิกซึ่งมันทำให้เกิดช่องว่างจำนวนมากซึ่งทำหน้าที่เป็น
อย่างนี้กว่าไม่อยากฟังความรู้
nucleate nucleation site คือ
อือหือ
คือการเกิดปฏิกิริยา แป๊บนึงนะคือการเกิดปฏิกิริยา
คุณตื่นเต้นอ่ะ
ผลิต
จะเต้นตรงไหนอ่ะ
พูดผิดพูดถูกไง
ซึ่ง
ไม่เราแค่แค่บอกนี้เมนเมนทอสใส่เข้าไปในโค้กมันจะพุ่ง
ไปเอาไปเอาไปเอาหมวกหมวก
เมื่อเมนทอสจมลงไปในโค้กอย่างรวดเร็วเนี่ยทำให้ทำปฏิกิริยากับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ทำให้เกิดฟองขึ้นมากลายเป็นระเบิดเป็นโกโก้ครันช์
เอ้าเพื่อเธอก็บอกไว้ดิว่าใส่
ซึ่ง
แล้วทำไมต้องระเบิดเป็นโกโก้
เมนทอสเข้าไปในโค้กก็พุ่ง
อย่า
คันอ่ะ
นะ
พึ่งอย่าพึ่ง
ทำไมต้อง ทำไมต้องระเบิดเป็นอาหารเช้าอ่ะ
อย่าพึ่งฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อน ระเบิดการระเบิดพลังงานเนี้ยเขาเรียกว่า Diet Coke Mentos
ไอ้ยะเออเจ้าพ่อ
ใช่
Google
ใช่ก็ได้ มันไม่มันไม่จำเป็นต้องเรียกแบบนั้นแต่ว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่แค่ว่าจะเกิดแค่โค้กอย่างเดียวเพราะมันสามารถเกิดแบบ
ใช่กับกับน้ำอัดลมได้
เอ่อน้ำลมอะไรก็ได้แต่มันจะเกิด โดยไดเอทโค้กมากกว่าเนื่องจากว่าไดเอทโค้กเนี่ยใช้น้ำตาลเทียมส่วนประกอบซึ่งมีสารทดแทนความหวานคือแอสปาร์เทม
ไอเอ็ดโค้กคืออะไรอ่ะ
ไดเอทโค้กไง
โค้กอ่ะ เออโค้กไง
สารแทนความหวานคือแอสปาร์เทม
เอ็ดโค้กก็คือน้ำตาลปลอมอ่ะที่ไม่ใช่น้ำตาล
อืม
ใช่
แท้
อ่า
และยังมีส่วนผสมของโพแทสเซียมเบนโซเอตซึ่งสามารถลดแรงดึงผิวของน้ำได้ทำให้เกิดได้ปฏิกิริยาได้ง่ายกว่า
อือฮึ
เข้าใจ
อ่าโอเค
สูตรมันก็คือ
พอเข้าใจอยู่
ซี โอ สองบวกด้วย เอช ทู โอ แล้วก็เครื่องหมายแบบเนี้ยแล้วก็
ไม่ควรอธิบายแบบนี้คนจะไม่เข้าใจกันเข้าใจปะ
เอช ทู ซี โอ สาม แค่นี้แหละ
เอช ทูซี
อืม
โอ สาม
โอเคเยี่ยมมากปรบมือให้โอมหน่อยวันนี้สาระดีๆจากพี่โอมค่ะดรโอมแล้วนะคะ
เออเออ โอ้ไม่มีหมวกคริสต์มาสอ่ะวันนี้
ไม่เธอแต่ว่าภาษาภาษาภาษาวิทยาศาสตร์ของโอมก็คือแบบนั้นของเราก็คือแบบใส่แมนโค้กเข้าเมนทอสเข้าไปในโค้กมันก็จะพุ่งแค่นั้นแหละ
ที่เกียจใส่แล้ว
มีความรู้นะ
แล้วไหนความรู้
เออไหนอะไหนไหน
ผมไม่ได้ฟังที่พูดเลย
ก็บอก
information
ครับ
ง่ายๆไงไม่ต้องมีความรู้อะไรหรอก
เองก็ใจร้ายไปฟังนักวิชาการโอม